สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำไม้มงคล 3 ชนิดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ที่ควรจะต้องมีปลูกไว้ที่บ้านนะครับ จะเป็นต้นไม้ชนิดใดส่งเสริมด้านไหน เดี๋ยวไปรับชมกันครับ นะครับ ด้วยความที่คนวันจันทร์นะครับ จะเป็นคนที่นุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนไหวชอบรักสวยรักงามนะครับ ก็จะต้องมีต้นไม้นะครับมาเสริมทางด้านต่างๆนะครับ ต้นไม้ชนิดแรกที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือต้นส้มจี๊ดนะครับ ส้มจี๊ดนะครับจะส่งเสริมด้านความมั่นคง ความหนักแน่นด้านสติปัญญา และจะทำให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเราได้ดีด้วยนะครับ และต้นไม้อย่างที่2นะครับ จะเป็นต้น กวักมรกตครับไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตเขียวกวักมรกตดำ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ จะส่งเสริมด้านเรื่องการงานนะครับ การเงินนะครับ แล้วก็เรื่องความรักนะครับทำให้แบบว่า อาจจะสำเร็จได้ เร็วยิ่งขึ้นหรือแบบให้เราหนักแน่นและมั่นคง แต่ก็เลยสำเร็จได้ง่ายนะครับ และชนิดที่3นะครับ ได้แก่นะครับ ยางอินเดียดำครับ ส่งเสริมด้านความรู้นะครับ และ การจินตนาการนะครับ ทำให้เราได้จินตนาการอะไรได้กว้างไกลกว่าเดิมมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นไม้มงคล 3 ชนิดนะครับ ที่ผมแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับไปส่งเสริม ด้านนู้นด้านนี้นะครับ แต่ทุกอย่างจะสำเร็จได้หรือ จะมีประสิทธิภาพในชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวเราเองด้วย ส่วนต้นไม้และองค์ประกอบอย่างอื่นนะครับ ก็จะเป็นแค่ส่วนประกอบนะครับ แต่จะสำเร็จได้ก็จะขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ ผมอ้างอิงมาจากหลักของวิทยาศาสตร์ และหลักของโหราศาสตร์นะครับ ผมรวบรวมข้อมูล2ศาสตร์นี้เอามารวมกันเพื่อเป็นข้อมูลให้ทุกๆคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ